เอามาหั่นติละบัดนี้อีกตัวที่เหลือนะ อยากกินอะไรทำเอง น้องดิวกำลังหั่นซูชิ เพิ่นเพิ่ง จะ หมดแล้ว ซูชิใส่อะไรบ้าง ใส่หยังแน่ ใส่ปลาแซลมอน อะโวคาโด แล้วก็บักแตง ของแม่ก็จะเป็นไข่อะโวคาโด แล้วก็บักแตง แม่บ่อยากกินปลาแซลมอนดิบ <laughs> ดิบ นี่ตัวที่ตัดแล้วมันหั่นเนี่ย ได้ตั้งหาแท่งใส่อีกแท่งหนึ่งเนี่ยโอ้นี่เด้แท่งหนึ่งวางอยู่ทางหน้านี่ เบิ่งพ่อครัวเก่งเนาะ หลานซ้ายไผเบิ่งเอาเด้อเนี่ย ใส่โชว์เบิ่งมีใส่หยังตัวเนี่ยมาโชว์ใกล้ๆแซะ วายยังนั่นปลาแซลมอนบักแตงกับอะโวคาโด <laughs> มันหลุดมันหลุด <laughs> พ่อครัวเอ้ยคักหลาย แท่งที่สาม ได้จักแท่งแล้วสองเหรอ ซื้อแผ่นสาหร่ายมีเหลืออยู่ห่อเดียวมื้อนี้เลิกงานไปซื้อแผ่นสาหร่ายห่อเดียวมีอยู่ห้าแผ่นพอดีพอดีเลย มีปลาแซลมอนอยู่แล้ว อยู่บ้าน ในช่องฟิตตอนใหญ่ๆขังหนึ่งคือเคยเอาไปเมืองไทยจั่งซั้นล่ะแบบตอนใหญ่ๆจั่งซั้นเอามาแช่น้ำแล้วก็ ให้มันเซาแข็งแล้วก็ แช่กับหยังน้องดิวเพิ่นเอาแช่กับ น้ำส้มกับ น้ำส้มกับเกลือแค่นั้นแม่นบ่ แต่เอื้อยอยู่เพิ่นเอาแช่น้ำตาลกับเกลือว่าซั่นมันจั่งบ่คาวล้างความคาวออก ป๊าดจะเบิ่งใกล้ๆนี่ โอ้อันนี้ไข่เด้อนี่อุ้ยอันนี้ไข่เด้อนี่แม่นบ่เนี่ยของแม่เด้อนี่ไข่โอ้ โอ้ใส่เบิ่งโอ้ยงามงามเดี๋ยวเออน่ะกล่องซูมอยู่ไข่อะโวคาโดบักแตงป๊าด สิได้ห่อไปกินโรงเรียนเป็นข้าวเที่ยงนำติบัดเนี่ย มีหยังก็มีโซซบปากก็มีซื้อมาต่างหากมาต้มเฮ็ดเอากินทุกอย่าง ปกติคันบ่ติดโควิดน้องดิวก็สิไปนั่งกินร้านอาหารแล้วก็พาน้องดิวไปกินอัน ยามไปซื้อกับข้าวมันก็มีอยู่ เซตละ85โครนเซตละ100โครนจั่งซี้นะรวมน้ำดื่มแล้วแต่ร้าน100 110 120โครนก็มี โอ้ยงามงามเบิ่งพ่อครัวเพิ่นกำลังเลี้ยง ป๊าด เดี๋ยวจั่งเบิ่งบัดตอนจบแล้วอีกเทื่อหนึ่ง พุ่นน่ะโอ้ยเหลืออีกสองท่อนใหญ่ๆ ซูชิค่ะ วันนี้ครอบครัวสะใภ้สวีเดนทานซูชิค่ะ มีน้ำซุปมิโซะด้วยนะคะ ซูชิอะโวคาโดไข่หวานของคุณแม่ค่ะ ส่วนซูชิอะโวคาโดปลาแซลมอนของลูกชายค่ะ ลูกชายเป็นพ่อครัวทำเองเลยค่ะ ยุคนี้ยุคโควิด ไม่ได้ไปนั่งทานร้านอาหารตามปกตินะคะ แล้วก็ไม่ได้สั่งมาทานด้วยค่ะ ทำทานเองสะดวกสบายเหมือนกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาจ้า